โอเคค่ะ ก็กลับสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าเกมโรม่าเลกาซี่ของค่าย Joker slot 191 นะคะทุกคน โอเค ก่อนรับชมรีวิวก็ต้องขอเตือนว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามเข้ารับชมนะคะ มาเลยมาเลย เหมือนเดิมนะคะ มากับงบหลักร้อยนะ วันนี้มา 500 บาทนะทุกคน <coughs> เบท20 หุ่นไปก่อน 10 ทีนะทุกคน ช่วงนี้เราเล่นแต่โรมาเลกาซี่นะคะทุกคน แตกดีสุดก็โรมาเลกาซี่เนี่ยแหละทุกคนที่แบบเราเล่นมานะ ถ้าใครมีเกมไหนแบบแตกหนักๆก็แนะนำเราได้นะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลย ได้ดอกนี้90 <coughs> เจ็บคอนะทุกคน หมดไปแล้วนะ เบท20 เทอร์โบ10นะ ต่ออีกนะทุกคน อยากรู้จริงๆว่าเล่นเบท20 ยาวๆเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะทุกคนนะ เงียบมากอ่ะทุกคนเงียบเหงา เฮ้ย มา มีโอกาสลุ้นฟรีเกมนะ เอ้ย อีกทีเดียวเท่านั้นทุกคน โอ้โห วายไปอยู่หน้าสุดนะ เสียดายอะ ต้องอย่างนั้น สวยจ้า โลมา อีกทีเดียว ฟรีในฟรีทุกคน โอ้โห ช็อตนี้เต็มตา เฮ้ย อีกทีเดียวได้20หมุนนะทุกคน โอแม่ ไปดูว่า free game จะได้เท่าไหร่นะทุกคน เฮ้ย ได้อยู่นะ คอมโบมาอีกไหม โอ้ยยังไม่แตกหนักสักดอกเลยอ่ะทุกคน ยังไง โอ้โห แจกน้อยมาก ได้แค่175นะทุกคน โอ้โห โหดร้ายอ่ะ เฮ้ย ดอกนี้ โอ้โห สวย เสียดายไม่ไหลอ่ะ เฮ้ย วายมาดีมาก เมื่อกี้ วายมาอีกแล้วทุกคน 240 จัดไปอีก อีกหนึ่งคอมโบสิคะ ได้เป็นรางวัลก้อนโตนะ ไม่เป็นไร ไม่ได้คอมโบไม่เป็นไร โอ้โห เมื่อกี้ได้มา900แล้วอ่ะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่หมด free spin ของเราอ่ะ ลองดูแล้วกันว่าจะได้ยังไง ไม่แจกแล้วทุกคนเงียบมาก เหลือจาก900เหลือมา700นะทุกคน เสี่ยงโชคไปต่อกับเบส60อ่ะ เราทำผิดหรือทำถูกกันแน่ เฮ้ย ขอให้เข้าโบนัส ถ้าเข้า bet แบบ bet 60เข้าฟันสิงโตนี้ก็รู้เรื่องอยู่นะ มันไม่เข้าอะทุกคน โอ้ย ตอนนี้เงินเราลดเร็วมากอะเราเล่น bet 60เฮ้ย มาได้เพิ่มขึ้นมาอีก180มีหวัง มีหวัง มีหวังอีก ยังไง เฮ้ย <coughs> เบื่อโบนัสอะทุกคนมันไม่เข้าเลยอะ อะ หมดก็หมดนะวันนี้คือ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย หรือว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของโรมาเลกาซี่นะ เพราะว่า ยอมรับเลยว่าทุกครั้งเล่นโรมาเลกาซี่นะ ได้กำไรตลอดอะไม่เคยขาดทุนเลยนะทุกคน มีรอบนี้แบบแจกมาตั้งแต่ต้นเรื่องอะ ตอนท้ายเริ่มแบบเหนียวมาก อีกทีเดียว เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ มันไม่ปล่อยอะ โล่ลงหน้าไหมลูก ไม่ลง สถานการณ์ตึงเครียดอะทุกคนเหลือ80 บาท แม่เจ้าจบ เฮ้ย คอมโบให้หน่อย คอมโบให้หน่อย ถ้าไม่ไหวก็ควรพอนะคะทุกคน จบนะทุกคน จบแล้ว ขออนุญาตเหลือตังค์ไว้สัก100นะ ไปเล่นเกมอื่นนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะไม่ประสบความสำเร็จนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ